ก็มาเล่าเรื่อง ไม่เครียดให้ท่านฟังนะครับคือ มีน้องนะครับน้อง ท่านผู้กำกับประภาสพันเอกประภาสลานสกาที่ลานสกานะครับ โทรมาแจ้งผมนะครับว่า เขาไปทำคดี ไอเสี่ยบ่อนไก่ที่ ถูก ฆาตกรรมนะครับถูกอุ้มตัวหายไปนะครับ แล้วก็ตามหาศพไม่เจอ เขาก็ไปหาอยู่3 วัน 3 คืนแล้วนะครับพื้นที่มันเป็นป่า หาไม่เจอ นะครับ เขาก็เลยมาฟังคลิปผมย้อนหลังนะครับ แล้วก็ ว่าคาถาตามที่ผมแนะนำสอนไปคาถาเปิดป่านะครับเอาใบไม้มาหงายขึ้นนะครับ ท่องแค่นะโม3จบนะครับนึกถึง พระแม่ธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาเทพยดาอารักษ์นะครับ แล้วก็หงายใบไม้ขึ้นแล้วก็ท่องว่า เปิดโคตรเปิดทวารเปิดบานประตูเปิดรูทวาร ขอให้พระแม่ธรณี เจ้าป่าเจ้าเขาเทพยดาอารักษ์ ผีสางนางไม้หรือดวงวิญญาณสัมภเวสีที่ปกปิด บังตา ไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพบศพของ ไอเสียหมาก เสียบ่อนไก่ที่ถูกฆาตกรรม แล้วก็ถวายใช้ข้าวหลาม ยิงถวายไป3 นัดนะครับ ปรากฏท่านผู้กำกับประภาส ไปพบศพครับ ไปพบศพครับ พบโดยบังเอิญนะครับหากันมา3 วัน 3 คืนแล้วไม่เจอนะครับท่านก็มาเล่าให้ผมฟังนะครับคือท่านผู้กำกับประภาสเนี่ยเดิมอยู่ที่สืบสวนภาค 8นะครับ ตอนนี้เขาแต่งตั้งไปเป็นผู้กำกับ อำเภอลานสกา นะฮะ ที่กำลังของท่านผู้กำกับประภาสที่ไปจับไอ้เสียแป้งนาโนดนะครับ แล้วก็เป็นคดีกันอะไรกันลูกน้องของท่านผู้กำกับประภาสโดนคดีไปหาว่าไปอุ้มไอ้เสียแป้งนาโนดนั่นนะครับ ก็เป็นเพื่อนกับท่านพันเอกมานะสำราญวงศ์ผู้กำกับ สืบจังหวัดกาญจนบุรีลูกน้องผมนะครับ โทรมาแจ้งนะครับว่าคาถานายใช้ได้เลยได้ผลเลยนะครับบอกก็ดีนะครับ มันอยู่ที่ สมาธิ จิตใจ การถือศีลภาวนาของผู้ใช้คาถาอาคมนั้นด้วยนะครับก็เป็นเรื่องแปลกๆที่มาเล่าให้ท่านฟังนะครับ แล้วที่ผมบอกเปิดป่าเนี่ยใบไม้เนี่ยปกติใบไม้เอา ไปเด็ดใบไม้มาใบที่เด็ดใบไม้มาใบที่ เด็ดใบไม้มาใบหนึ่ง
อันนี้ก็ได้ที่อาร์ตก็ได้ครับ
เอาใบ
อาร์ตมา
อ่ะ สมมติเราได้ใบไม้มาเนี่ยใบไม้เนี่ยใบไม้มันจะอย่างเงี้ยเนี่ย ทางนี้จะ ด้านบนใช่ไหมรับแสงแดดใช่ไหม
ใช่ครับ
อันเนี้ยเหมือนบนใบอันเนี้ยใต้ใบใช่ไหม
ใต้ใบ
อ่ะ เราได้ใบไม้มาอย่างเงี้ย เราก็เจริญภาวนา ถ้าเจริญภาวนาไม่เป็นก็ตั้งนะโมสามจบเอามาพนมมือตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ พูดว่า เปิดโคตร เปิดทวารเปิดบานประตูเปิดรูทวารแล้วหงายใบไม้ด้วยต้องหงายทิ้งเข้าไว้อย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
หงายทิ้งไว้ด้วยเนี่ย เอาใต้ใบขึ้นบน เอาใต้ใบขึ้นบนนะครับ เผื่อพรานเขาทำพิธีปิดป่าเขาไว้เข้าไปเราก็ไม่เจอ แต่เวลาเราออกจบภารกิจเราจะออกก็ไปเด็ดใบไม้ใหม่มานะครับ แล้วก็ท่องใหม่ ท่องนะโมสามจบ นะครับท่องเอามาท่องนะโมสามจบแล้วปิด วางอย่างนี้ ปิดโคตรปิดทวารปิดบานประตูปิดรูทวาร แล้วก็เอากิ่งไม้เสียบปักกระดินเข้าไว้มาออก
เสร็จภารกิจแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จภารกิจปิด มึงมาเที่ยวมึงจะได้ไม่เจอสัตว์
อ๋อ
มึงมาตามคนร้ายก็จะได้ไม่เจอตัวมันปิดเราก็เปิดเราออกมาเราเปิดเราก็ปิดอย่างเงี้ยนะ นี่เป็นคาถาเบื้องต้นนะครับเป็นคาถาเบื้องต้นนะครับ